แสดงความคิดเห็นกันหน่อยไม่แน่ใจว่าคุณทัวนี่จะทายหรือเปล่านะครับ ว่ากล้วยมาจากไหน
ครับ
ตอนนี้อยู่กับผมนะฮะคุณเสกชัยและท่านผู้ชมฮะกล้วยยังไม่หนีไปไหนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณทวนครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณทวนโทรจากจังหวัดไหนครับ
ครับ
อ๋อผมนครราชสีมาเหมือนกันนะครับผม
อ๋อนครราชสีมาเหมือนกันเมื่อสักครู่นี้ลืมถาม
ครับอืม
ครับผม
คุณเพ็ญจันทร์ว่าอำเภออะไรนะเอาเอาคุณทวนจังหวัดอำเภออะไรนะครับ
ผมอำเภอพิมายครับ
อ๋ออำเภอพิมายไม่ไกลเนี่ยนะฮะถ้าอยู่ใกล้ก็ไม่ไกลแล้วฮะ
อำเภอพิมาย ครับ คุณทวนจะมารับกล้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
ไม่ไม่ไม่หรอกครับ
เอา
ครับ
คือคืออย่างนี้ผมผมเพิ่งติดจาน
ครับ
ครับ
อ๋อ
พอดีผมเปิดมาปั๊บผมมาเจอเดอะเนชั่นเลย
อืม ครับอืม
ครับครับเอาไงฮะ
ก็เมื่อกี้ก็ก็เห็นว่ามีเรื่องอะไรรับความคิดเห็นจากอะไรเนี่ยเนาะ
ครับ
ครับครับ
สายตรวจ
ในเรื่องของการบำบัดยาเสพติดอะครับ
เรื่องของยาเสพติดนะฮะคุณทวน
คุณทวน
ครับผม
ครับ เป็นไงบ้างครับ มีความคิดเห็นคิดว่าการนำเยาวชนผู้ติดยาเสพติดไปบำบัดแล้ว เยาวชนจะกลับเข้ามาสู่วังวนเรื่องยาเสพติดอีกหรือเปล่าครับนะ
ก็คงคงไม่ละมั้งฮะอันนี้อันนี้ผมผมคือบ้านภรรยาผมก็อยู่สถานที่บำบัด
ครับ
ยาเสพติดเลยนะฮะที่ปากช่องนะฮะที่คลอง
อ๋อครับครับ
ที่ค่ายหนองตะปูนะฮะ
ครับ
ครับ
อืม
ผมผมก็ไปไปไปผ่านไปผ่านมาผมก็ไปแวะดูบ้างเหมือนกัน
ครับ
ครับ
ก็เห็นแถวในบ้านนี่ก็มาไปติดมามันก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็รู้สึกจะจะเลิกไปเลยนะครับ
อืม เลิกเลยใช่ไหมครับมีเยอะไหมครับในในในชุมชนในในบ้านของคุณทวนที่มีเยาวชนติดยาเสพติดนะครับ
อ๋อ
ผมหมู่บ้านผมก็ใหญ่แล้วแต่เห็นมีไปอยู่สามสี่คนแต่ว่ากลับมามันก็มาสารภาพมาอะไรมาบวชออกจาก
ครับ
สถาน
ครับ
สถานที่ไปบำบัดมามันก็มาบวชมาอะไรกันเนี่ยฮะเป็นเณรเป็นอะไรเงี้ยก็มาเลิกบวชแล้วก็ก็ทำงาน
ครับ
อืม
ทำการเหมือนเดิมเลยนะ
ก็คือเลิกเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผมครับผมแต่ว่าก็เออใครๆก็ไม่ทราบนะเพราะว่าผมมันไม่ได้ไปคุกคีกับเด็กๆมันมันก็นั่นนะ
อืม ครับ
ครับ
อืม
อ่า
ที่ศูนย์บำบัดที่ศูนย์บำบัดที่ทางภรรยาคุณทวนทำงานอยู่ตรงนั้นเขามีกิจกรรมมีการสร้างอาชีพมีการปลูกผักอะไรกันบ้างไหมครับเหมือนกันที่ราชบุรีไหมครับ
อ๋ออ๋อไม่ไม่ไม่หรอกครับอ๋อนี่หมายความว่าที่ฝึกใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
สถานที่ฝึกก็ฝึกเหมือนทหารนี่แหละ
อืม
อ๋อ
ที่ไปเห็นนะผมไปเห็นเหมือนฝึกเหมือนทหารตอนเย็นก็สวดมนต์ตื่นเช้าก็เดินก็คือหมายความว่ามียามีอะไร
ครับ ครับ
ครับ
ทานอ้วกแตกอ้วกแตกกันที่แรกเห็นเห็น
อืม
อ๋อ
ครับ
ครับผม
เอาละก็ถือว่าสถานบำบัดอย่างน้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ช่วยได้นะครับ
ค่ะฮะฮะเห็นเห็นว่าผมผมว่าเป็นโครงการที่ดีมากเลยแต่ว่า
อ่า ครับครับ
ผมก็ไม่ได้คุกคีแต่ว่าเห็นที่มันไปสามสี่คนกลับมาเนี่ยเด็กไปแล้วกลับมาเนี่ยมันก็
ดีขึ้น
ดีขึ้นนะดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็มาบวชมาอะไร
ครับอืม
ครับเอาละ
เสร็จแล้วก็มันมีอยู่คนหนึ่งอะไปหางานเขาไม่รับนะเขาบอก
ครับ
อืม
อ๋อประวัติเสีย
ประวัติเรื่อง
ประวัติเสียแต่ว่า
อ่า
ก็อีกสามอีกสามคนมันก็ได้งานนะนะแต่อีกคนหนึ่งตอนนี้ได้งานหรือยังผมก็ไม่รู้ผมผมยังไม่ได้เข้าบ้านเลยเป็นเวลา
ครับ
อ่า
สองสามเดือนแล้ว
ครับเอาละขอบคุณมากครับคุณถวยครับ
ครับอืม
ผมผมมีเรื่องปรึกษานิดนึงนะฮะ
อ่าก็ อ่าเชิญครับเชิญครับ
ครับ
มันไม่ทราบว่าจะจะจะเป็นการรบกวนมันคนละเรื่องกันคนละเรื่องกับยา
อ่าเชิญครับ
ได้ครับลอง
เสพติดนะ
เชิญฮะเชิญครับ
ครับคุณทวนครับ
คือผมอาชีพผมเป็นลูกจ้างประจำนะฮะ
ครับ
ครับ
เป็นลูกจ้างประจำองค์กรปกครองท้องถิ่นนะฮะ
ครับ
แต่ทีนี้ผมผมอยากจะ เรียนปรึกษาว่า ลูกจ้างประจำส่วนท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
คือมีมันมีอบจเทศบาลและก็อบต
ครับ
หลังจากเกษียณอายุไปแล้วเนี่ย ไม่ได้รับค่ารักษาพยาบาลเหมือนที่ตอนปฏิบัติงานอยู่ที่เป็นลูกจ้างประจำอยู่โอเคตอนเป็นลูกจ้างประจำเนี่ยได้ทั้งพ่อแม่
อ๋อ
ได้ค่ารักษาอืม
ลูกเมียได้
ครับ
แต่พอเกษียณไปแล้วหมด หกสิบปีแล้วเนี่ย
ครับ
ครับ
ไม่สามารถที่จะรักษาพยาบาลได้เหมือนที่ตอนปฏิบัติงานอยู่
อืม
ใช่ครับ ใช่
แต่ที่ผมถามว่า คือปรึกษานะไม่ใช่ไปต่อว่าต่ออะไรแต่ผมปรึกษาว่าอายามดีนะเรียกใช้
ครับ อืม
โอเคละผมเป็นลูกจ้างผมก็ต้องปฏิบัติตาม นโยบายของผู้บังคับบัญชาหรือผู้บังคับบัญชาสั่งการอย่างผมเนี่ยผมเป็นพนักงานขับรถเกรด
ครับ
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 ซึ่งมีหน้าที่จะต้องไปปรับปรุงถนนในหมู่บ้านในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของแต่ละจังหวัดที่จะสังกัดอยู่
ครับ
อืม
และหมู่บ้านที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายปฏิบัติงาน ฮะ ก็ไปทำอะไรและผลงานที่ออกมาก็มีแต่ผู้บริหารกับเจ้านายเท่านั้นแหละที่ได้
ไม่ไม่ฮะเดี๋ยว คุณ คุณคุณคุณทวนฮะที่จะปรึกษานี่เอาสรุปสั้นๆนิดนึง
สรุปสั้นๆก็คือว่า
อ่า
ทำไมไม่ดูแลตอนหลังเกษียณแล้ว
อืม
อ่าพรุ่งนี้นะฮะคุณทวน เดี๋ยวคุณทวนนะเดี๋ยวให้เบอร์กับทีมงานไว้ด้วยนะฮะพรุ่งนี้ผมจะให้รายการของผู้นำทำจริงนะครับคุณเฉลียวคงตุกนะฮะเรื่องของท้องถิ่นให้คำตอบกับคุณ
ครับ
คุณทวนดูนะฮะว่าเพราะว่าองค์การองค์กรส่วนปกครองท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
ผมก็ไม่ทราบข้อมูลนะครับคุณทวนตอนนี้ต้องยอมรับ
แต่ว่าอย่างที่
ครับผม
เอาเดี๋ยวผมผมประสานให้อีกรายการหนึ่ง
คุณทวนเข้าใจนี่ คืออย่างที่คุณทวนเข้าใจก็ถูกแล้วใช่ไหมครับว่าพอ
ครับ
ฮะ
เกษียณแล้วก็คือจะไม่รับจะไม่ได้รับค่ารักษาพยาบาลต่างๆเหมือนกับข้าราชการ
แน่นอนครับแน่นอนครับ
แต่เหมือนคุณทวนว่าน้อยใจว่าทำไมถึงไม่มีแบบนี้กับลูกจ้างประจำในหน่วยงานองค์กรอื่นๆด้วยนอกจากองค์กรของคุณทวนแล้ว
ไม่หมดฮะทั้งส่วนราชการด้วยลูกจ้างส่วนราชการโอเคลูกจ้างส่วนราชการเนี่ยเขา
ครับ
เขาเป็นส่วนราชการเขาอยู่ในเมือง
อืม
ครับ
ไอ้พวกผมไปอยู่บ้านนอกไปลุย
ครับ
อ๋อ
อืม
แต่ขุดสระทำถนนขุดบ่อหรือว่า
ครับครับ อืม
ทำอะไรต่ออะไรเนี่ยที่ผู้บังคับบัญชาสั่งการมาเลยว่าลาดยางหรือว่าอะไรต่ออะไรเนี่ยผมผมต้องออกจากบ้านไปพักไปอะไรอยู่กับชาวบ้านเขา
ครับ
ครับเอาไม่เป็นไรคุณทวน
แต่พอพอครึ่งส่วนแล้วอ่ะหมดหมดหกสิบแล้วปั๊บอ่ะไปอยู่กับบ้านเฉยๆไปเอาบัตร ไปเอาบัตรทองเหมือนกับชาวบ้านธรรมดานั่นแหละ
ครับอืม
ครับเอาไม่เป็นไรพรุ่งนี้เดี๋ยวผมให้รายการผู้นำทำจริงเขาตอบคำถามคุณทวนนะฮะ
เมื่อเมื่อพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ครับพรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้อีกรายการหนึ่งครับคุณทวน
ครับ
นะ
ชื่อรายการอะไรครับผมผมก็ทานโทษผมเพิ่งเปิดเจอจริงๆครับผมเพิ่งติด
เอา เอาเอา เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณคุณทวนคุณเป็นแฟนคลับของช่อง Komchadluek tv ตลอดไปเดี๋ยวมีรายการดีๆเยอะนะเอาวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับผม
ครับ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 สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับคุณทวนครับ
สรุปเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้หลินปิงจบไปแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
กล้วยยังไม่ไปไหนเลยคุณเสกชัยนะครับท่านผู้ชมบอกว่า
แต่ว่าเรามีคลิปดี
ฮะ
มีอยู่คลิปหนึ่งใช่ไหมที่ทีมงานเตรียมมา
สลับอารมณ์หน่อยสลับอารมณ์หน่อยนะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมบอกโอ้
<chuckles> สลับอารมณ์ท่านผู้ชมบอกวันนี้หลายอารมณ์เหลือเกินคุณสุชาติ <chuckles>
นะฮะ เอาวันนี้มีทีมงานนะครับคุณจิ๊บเนี่ยหัวหน้าทีมงานเลยนะฮะบอกว่า
ครับ
เป็นคลิปที่เตือนภัยกัน
ครับ
นะครับเขาบอกว่าคลิปนี้ให้ชื่อว่าคราวหน้าคงไม่โชคดีขนาดนี้เด็กขี่รถจักรยานยนต์ตัดหน้ารถเอาไปชมคลิปนี้ดูฮะ
เด็กผู้หญิงด้วยนะสองคนขี่จักรยานตัดกระชั้นชิดมาก
ตาย ครับ คือเด็กไม่กำหนดระยะฮะคุณเสกชัยถ้าเป็นต่างจังหวัดนะเวลารถวิ่งเนี่ยเร็วมากแล้วเด็กก็คิดว่าโอ้โหคงแบบไปได้นะฮะเมื่อสักครู่นี้
ครับ ครับ
ฉิวมากเลยนะฮะแต่ว่านี้โอ้ยตาย
คือเป็นจังหวะดีหรือเปล่าที่คนขับรถที่ติดกล้องไว้อาจจะขับช้านิดนึง
นะ ครับ อ่า
ก็เลยสามารถที่จะหลบแล้วเด็กสามารถที่จะข้ามไปทัน
ครับ
ถ้าหากว่าคือเด็กมัวแต่มองฝั่งรถฝั่งนี้ แต่ว่าฝั่งซ้ายเด็กไม่ได้มองเลยนะ
ครับ ไม่มองเลย
ถ้าหากว่ารถมาฝั่งซ้ายก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะนะดู
ครับ เนี่ยภาพที่ชมโอ้ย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 นี่นะนี่คนขับที่ติดกล้องจากรถนะ
ครับ ครับ
คงจะขับไม่เร็วเกินไปแล้วในมอเตอร์ไซค์วิ่งสวนมาพอดี เด็กคงไม่มองด้านซ้ายครับมองแต่ด้านขวาด้านเดียวคงไม่โชคดีตลอดไปนะอันนี้
คน ครับ คนที่มีลูกหลานที่อยู่ต่างจังหวัดก็ต้องบอกลูกหลานให้ระมัดระวังนิดนึงในการขี่รถจักรยานหรือรถจักรยานยนต์ก็ต้องระมัดระวังนะครับ
ครับ โอ้ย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  ครับ ครับดูข้างในก็เสียวข้างนั้นนะครับคุณเสกชัยลักษณะแบบนี้ไปต่างจังหวัดเนี่ยผมขับนะไม่เร็วมากคุณเสกชัย
ครับ ครับ
เพราะมอเตอร์ไซค์ถ้าไปต่างจังหวัดเนี่ย ขึ้นเขาไม่ขึ้นถนนปุ๊บไม่มองอะไรเลยนะฮะขึ้นถนนอย่างเดียว
อืม
ขึ้นไปบนถนนอย่างเดียวเลยไม่ได้สนใจว่าด้านซ้ายด้านขวาจะมีรถมาเราขับไปด้วยความเร็วเบรกแบบไหนก็ไม่อยู่ฮะเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ ครับ
แวบมาแล้วด้านขวา
โชคดี โชคดีของหนูน้อยสองคนที่ไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ
เอ อ ลักษณะแบบนี้ไม่เกิดขึ้นบ่อยนะครับเอามาพูดถึงรถจักรยานไปรถจักรยานยนต์หายกันบ้างไหมฮะ
ครับ
ที่จังหวัดชลบุรีข่าวนี้อาจจะเตือนภัยสำหรับหลายๆคนที่เป็นเจ้าของรถจอดรถแล้วล็อกคออย่างเดียว โอ้โจรเดี๋ยวนี้เอาง่ายเอาง่ายมาก
ง่ายมากครับเดี๋ยวนี้
ครับที่จังหวัดชลบุรีฮะคุณเสกชัยครับ
ครับ ที่จังหวัดชลบุรีในวันนี้นะครับ มีนางสาวนันทิดาวงคำจันทร์อายุ สามสิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นพนักงานของโรงงานแห่งหนึ่งนะครับ พักอยู่ที่แมนชั่นอยู่ตรงข้ามปั๊มน้ำมันอนันต์บริการ อยู่ตำบลบึง อำเภอศรีราชานะครับ เข้าร้องเรียนกับผู้สื่อข่าว Komchadluek tv ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ บอกว่ามีคนร้ายสองคนนะครับ เข้าไปลักรถจักรยานยนต์จำนวนสองคันที่จอดอยู่ในลานจอดรถของแมนชั่นดังกล่าวนะซึ่งเป็นรถ Honda Click สีแดงหมายเลขแดงดำนะครับ หมายเลขทะเบียนสบฤษีงองูรอเรือ หกหกสี่ กรุงเทพมหานครนะ ส่วนอีกคันหนึ่งเป็น Honda Wave หนึ่งหนึ่งศูนย์ สีเทาดำ คนร้ายก็ขโมยไป ซึ่งคนร้ายก็ใช้วิธีง่ายคุณสุชาติดูภาพวงจรปิดก็หักคอแล้วก็ขับหลบหนีออกไปเลย
ครับ เออ
โอ้โห
ครับ
ง่ายมาก นี่ขนาดจอดในแมนชั่นนะครับ
ครับ ผู้เสียหาย
แต่ว่า
ครับ
สองคันขโมยไปตำรวจก็ยังจับกุมไม่ได้
ครับ ที่หนองขามฮะ จังหวัดชลบุรีนะครับตำรวจที่จังหวัดชลบุรีแสดงฝีมือหน่อยนะครับ
ครับ
เรื่องรถจักรยานยนต์นี่หายไปบ่อยมากทีเดียว แต่ว่าข่าวนี้นะฮะ คนที่เป็นเจ้าของรถเขาบอกว่าเพิ่งผ่อนหมดไปได้เดือนเดียวเองนะฮะ
ครับ
ก็เตือนภัยสำหรับท่านผู้ชมหลายๆคนที่ขับรถจักรยานยนต์แล้วล็อกคออย่างเดียว
ครับ
นะ เจ้าของรถบอกให้ล่ามโซ่หน่อยหรือมีอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่ป้องกันมากกว่านี้
อืม ครับ
อย่างน้อยๆก็ยื้อระยะเวลาแทนที่จะเร็วไป หักคอแล้วไปเลยนะ ตัดโซ่ตัดอะไรโอ้เยอะแยะไปหมดอุปกรณ์เยอะนะครับเอารายการสายตรวจระวังภัยวันนี้หมดเวลาแล้วครับ ส่งคลิปเหมือนเดิมฮะคุณเสกชัย
ครับ
หัวหน้าจิ๊บบอกหนีไม่พ้นอะไรนะฮะสุนัข
สุนัขกับแมวหรือเปล่า
สุนัขกับแมวใช่ไหมฮะแต่วันนี้เป็นสุนัขครับเป็นภาพน่ารักน่ารักนะฮะใครที่ชอบนอนละเมอดูภาพนี้นะครับหมาละเมอวิ่งชนกำแพงผมสองคนพร้อมทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
<laughs> ครับ สวัสดีครับ